รู้ไหมคะว่าคนพิการสามารถเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งได้ฟรีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีใบส่งตัวด้วย สปสช.ซึ่งดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทอง ได้พัฒนาการบริการและสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพื่อดูแลคนพิการให้เข้าถึงการรักษาพยาบาล และบริการสาธารณสุขได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง นอกจากการเข้าถึงการรักษาพยาบาลและบริการสาธารณสุขที่เป็นสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ คนพิการยังได้รับการดูแลภายใต้สิทธิประโยชน์ บริการฟื้นฟูสมรรถภาพอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นการกายภาพบำบัด การประเมินและแก้ไขการพูด การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการเห็น และการกระตุ้นพัฒนาการเป็นต้นค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังมีสิทธิประโยชน์ได้รับอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการอีกด้วยค่ะ อาทิเช่นเครื่องช่วยฟัง ไม้เท้าขาว รถเข็นหรือว่ารถวีลแชร์ อวัยวะเทียมอย่างเช่นแขนเทียมขาเทียมเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการในการใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ โดยคนพิการสามารถเข้ารับบริการรักษาพยาบาลได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ต้องมีใบส่งตัวใดๆอีกด้วยค่ะ
คนพิการเนี่ยนะครับเวลาไปรับบริการนี่ก็จะมีสิทธิพิเศษ โดยที่อาจจะไม่ต้องไปเริ่มที่หน่วยบริการประจำนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนหรือสะดวกที่ไหนเนี่ยสามารถไปรับบริการได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัว
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วน สปสช. 1330 หรือสอบถามผ่านไลน์ สปสช. เพียงแค่แอดไลน์ สปสช. พิมพ์ค้นหา Line ID @nhso ค่ะ